วันนั้นที่ว่าอาจารย์น้อยได้รวบรวมเงินนะครับ ผมมาช่วยคุณแม่ ในการที่คุณแม่ท่านนี่ประสบอุบัติเหตุในห้องน้ำใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่
อืมครับ เหตุผลว่าทำไมถึงท่านถึงประสบอุบัติเหตุจนขาหักเลยใช่ไหมครับปู่
ขาหักทั้งสองข้างเลย
อ๋อครับ แล้วตอนนี้
ลื่นล้มอย่างงี้ใช่ไหมคะปู่ ลื่นล้มในห้องน้ำใช่ไหมคะ
ครับ
ลื่นล้มในห้องน้ำ
อ๋อค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วตอนนี้อาการคุณแม่ของปู่เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ยังยังเดินไม่ได้
อ๋อครับ ก็คือว่าตอนนี้ยังเดินท่านยังเดินไม่ได้ใช่ไหมครับปู่
ยังเดินไม่ได้
อ๋อครับ
แต่ว่าออกจากโรงบาลแล้วใช่ไหมคะปู่
ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
อ๋อก็คือว่า ก็คือว่าที่ทางอาจารย์น้อยเนี่ยได้เรียรายได้รวบรวมเงินแล้วก็ที่ว่าเอาไปให้กับวันนั้นเนี่ยก็คือว่าเป็นค่ารักษาพยาบาลของคุณแม่ของปู่ใช่ไหมครับ
จ้ะใช่จ้ะ
อ๋อ ครับ ก็คือว่าล้มก็เลยต้องใช้ค่ารักษาพยาบาลเยอะ
ใช่ใช่ใช่
อืมแต่ว่าก็ได้จัดการไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับปู่
เรียบร้อยแล้วคุณโยม
อืม ครับ ก็ได้นำเงินในส่วนนั้นเนาะที่อาจารย์น้อยรวบรวมมา เอาไปให้กับค่ารักษาพยาบาลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
อืมครับ ก็เนาะก็เลยว่าวันนี้ก็จะมานะครับ ผมว่าจะมาขอแนวทางของปู่ด้วยนะครับ วันนี้เป็นแบบแนวทางความฝันยังไงครับ ปู่เป็นนิมิตฝันปู่อยู่นี่
อ๋อ
ปู่วัดตรงนี้เป็นวัดป่าใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืมครับ ครับปู่ก็อันขอพรอันอวยพรให้กับท่านผู้ชมหนะครับ ที่ว่าได้รวบรวมเงินแล้วก็อนุโมทนาสาธุกันมานะครับผม
ขออนุโมทนาคุณโยมทุกๆคนนะที่ได้รวบรวมจตุปัจจัย ช่วยเหลือโยมแม่อาตมา ก็ขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกๆคน
ครับ
ขอให้มีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวยๆกันทุกคนนะโยมน
ส
ครับส
ะ
าธ
าธุุ
ค่ะ
ครับอืมครับอ๋อเพราะว่าอืมคุณแม่ท่านก็ค่อนข้างที่จะลำบากจริงๆใช่ไหมครับผม
ก็
อืม
ลำบากอยู่
ครับอืมก็คือคุณแม่ของอืมของปู่นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบเอ็ดปีแล้วจ้ะ
อืมแปดสิบเอ็ดปีโอ้คุณแม่ท่านก็อายุเยอะแล้วเนาะนะครับ
อืมค่ะ
ก็คือว่าจะเดินไปไหนมาไหนนี่ก็ค่อนข้างลำบากใช่ไหมครับ
ใช่
อืมครับก็คือคุณแม่ท่านตอนนี้มีคนดูแลไหมครับปู่
มีน้องสาวคนเล็ก
อืมครับ แต่ว่าอันค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงเรื่องค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ
ใช่
อืมก็เลยว่าให้ FC ทางช่องนี้ ให้อาจารย์น้อยรวบรวบเงินมาก็ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมครับปู่
ช่วยได้เยอะเลยโยม
อืมครับ คุณแม่คุณแม่ท่านก็ออกจากโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อืมก็ขอขอบคุณ FC ทางช่องเนาะที่นะครับ ผมใจบุญเนาะนะครับ ผมช่วยกันนะครับ ผมค่าพยาบาลให้กับคุณแม่ของปู่ ตอนนี้ท่านก็ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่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 
อืมครับ คุณแม่ท่านออกออกลงจากออกจากโรงพยาบาลมานานหรือยังครับปู่
มาได้สองสองสามวันนี่แหละ คุณโยม
อ๋อครับ ก็คือที่คุณแม่ท่านล้มนี่ขาหักทั้งสองข้างเลยใช่ไหมครับปู่
ขาหักทั้งสองข้างเลย
อ๋อล้มล้มนี่ล้มในห้องน้ำใช่ไหมครับปู่
ล้มในห้องน้ำ
อืมสงสัยน่าจะลื่นใช่ไหมครับปู่
ลื่นลื่น
อืมครับ ทีนี้แอดมินก็อยากจะสอบถามแนวทางความฝันของปู่นะครับผมก็เผื่อ FC ที่เขาร่วมบุญกันมาเขาอาจจะได้โชคได้ลาภก็อาจจะได้มาช่วยกันสร้างวัดที่ปู่อยู่ เห็นปู่ว่าปู่กำลังจะสร้างศาลาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จะสร้างศาลาปฏิบัติธรรม
อืม อ๋อศาลาปฏิบัติธรรมอืมนะครับ ปกตินี่ปู่เคยบอกญาติโยมเกี่ยวกับโชคลาภแล้วก็แนวทางอะไรแบบนี้ไหมครับ
ปกติไม่เคยเลยคุณโยม
อืมครับ
อยู่แบบเงียบๆสงบสงบ
อ๋อปู่แบบอยู่แบบเงียบๆสงบสงบ
ใช่
อืมครับ แล้วที่วัดแห่งนี้เวลาปู่จำวัดหรือว่าปู่เนี่ยมีมีภูมิเคยมีภูมิมีอะไรมาบอกไหมครับ
ไม่มีไม่เคยมีเลยคุณโยม
อ๋อครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ส่วนใหญ่ปู่จะเป็นนิมิตฝันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ฝันธรรมดา
อ๋อฝันธรรมดา
ฝันธรรมดา
อืมครับ ทีนี้ขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ เมื่อคืนนี้ปู่ปู่ฝันว่าอะไรครับ
เมื่อคืนนี้ฝันว่าทะเลาะกันนะคุณโยม
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันกับญาติลูกพี่ลูกน้องด้วยอย่างนั้น
ครับ
ถึงขั้นจะตีกันนู่นแหละ
ในความฝันใช่ไหมครับปู่
ในความฝันนะ
อืมครับ จะตีกันในความฝัน ก็คือว่ากันปู่นี่ก็ไปทะเลาะกับญาติพี่น้องด้วยในความฝัน
ใช่ ปู่ก็ช่วยญาติพี่น้องด้วย ช่วยพี่น้องด้วย ช่วยแม่ด้วย
อืมครับ ทะเลาะกันหลายคนไหมครับปู่ในความฝัน
หลายคนอยู่ ทั้งครอบครัวหนึ่งกับครอบครัวหนึ่ง
อืมครับอืมถ้าเกิดว่าฝันในลักษณะนี้อันท่านผู้ชมตีเป็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมเนาะส่วนตัวนี้ปู่มีเลขที่ชอบส่วนตัวไหมครับงวดนี้
มีมีเลขเจ็ด
โอ้ปู่ชอบเจ็ดใช่ไหมครับงวดนี้
ใช่ใช่ใช่
อืมครับ ส่วนตัวนี้ปู่ปู่เคยตีแนวทางความฝันนี่เป็นตัวเลขไหมครับ
ปกติไม่เคยเลย ไม่เคยเล่น ไม่เคยซื้อ
ครับ
ไม่เคยบอกใคร
เคยแต่ฝันแต่ว่า
เคยแต่ฝันแต่ว่าไม่เคยบอกใคร
ครับ อ๋อเคยแต่ฝันแต่ว่าไม่เคยบอกใคร
ใช่
อืม
ทะเลาะก็ศูนย์ท่านผู้ชมบอกนะคะ
อืมทะเลาะกันในความฝันนี่ปู่ศูนย์ด้วยหรือเปล่าครับ
โมโหอย่างนี้ค่ะ
โมโหนะ
โมโหด้วยนะโมโหโมโห
อืม ในความฝันนี่ปู่ก็โมโหด้วยใช่ไหมครับ
ใช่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 
แต่ว่าในฝันนี่ยังไม่ถึงขั้นลงไม้ลงลงมือกันใช่ไหมคะ มีแบบว่า
ยังยังมีแต่ปากมีเสียงกันเฉย
อ๋อค่ะ
อืมครับ
ถ้าส่วนมากมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายใช่ไหมคะที่ทะเลาะกัน
ๆใช่ใช่ใช่มีทั้งแม่ทั้งน้อง
ก็คือคนที่ปู่ทะเลาะด้วยนี่เป็นเป็นคนในครอบครัวใช่ไหมครับ
เป็น เป็นลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อเป็นลูกพี่ลูกน้องอืมก็คือว่ามีปากเสียงกันในความฝันนะครับก็คือว่าถ้าปู่โมโหนี่ต้องมีศูนย์แน่นอนนะครับงวดนี้
ใช่ โอ้โห
ครับอืมเพราะว่าโมโหเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับอืมเพราะว่าปู่ก็เล่าตามที่ปู่นิมิตฝันมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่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 
อืมครับเพราะปู่นี่ก็ส่วนใหญ่นี่ปู่ไม่เคยบอกแนวทางญาติโยมเลยใช่ไหมครับ
ใช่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 
อื มครับไม่แน่เนาะดวงปู่อาจจะมาทางนี้ก็ได้เลยเนาะทำทำให้มาเจอแอดมินภายในวันนี้นะครับผมเนาะครับ
อืม น่า
อืมแต่ปู่ชอบส่วนตัวเป็นเลขเจ็ดใช่ไหมครับ
ใช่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 
เจ็ดเจ็ดอะไรดีคะปู่หรือว่าเจ็ดตัวเดียวคะปู่
อืมครับ ชอบส่วนตัวเจ็ด
ก็อีกตัวหนึ่งให้คุณโยมหาเอาเอง มาผสม
อืม ครับอืมตัวหนึ่งให้ FC หาเอาเองเนาะนะครับแต่ปู่ชอบส่วนตัวเป็นเจ็ดนะครับ
ใช่
แต่ปู่ก็ทะเลาะกับโมโหเมื่อคืนอาจจะมีอาจจะเป็นเจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับผมเนาะเจ็ดศูนย์เพราะว่าปู่โมโห
ค่ะ แต่ว่า ในนามของพระสงฆ์นี้หลายท่านอาจจะตีเป็นแปดนะคะ อาจจะเป็นศูนย์แปดก็ได้นะคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ศูนย์แปดนะครับ
อายุคุณแม่เลยค่ะ อ๋ออายุคุณแม่
อายุคุณแม่แปดสิบเอ็ดปี
อ๋อแปดสิบเอ็ดปีอืมก็คือได้ได้ช่วยคุณแม่เนาะหรือว่าจะเอาอายุคุณแม่ไปเสี่ยงโชค
หรือจะเอาเจ็ดแปดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็แปดศูนย์นะคะ
ครับ
เพราะว่าปู่ฝันว่าตัวเองโมโหมากนะคะ
อืม ครับ
ในนามของพระสงฆ์ก็เป็นแปดถ้าเป็นโมโหก็จะเป็นศูนย์นะคะ
ใช่ใช่ครับก็จะเป็นแปดศูนย์เพราะว่าอันพระสงฆ์นี่ตีเป็นแปดนะครับโมโหก็ตีเป็นศูนย์ครับอืมแอดมินตีเป็นตัวไหนก็สามารถคอมเอ FC ตีเป็นตัวไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะนะครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่วัดป่านะคะ ปู่ก็ฝันดีนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ